ครับ TJ เช่นเคยครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ Xpander Cross หรือว่ารุ่น GT นะครับ ก็จะสามารถใส่บันไดข้างได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้จะมีกาบข้างตรงนี้นะฮะ ก็จะทำให้ตัวของเบ้าข้างในเนี่ยมันไม่ลึกเท่ากับรุ่น GT นะครับทำให้ติดตั้งแล้วเนี่ยเหยียบได้พอประมาณนะครับ แต่เพิ่มความสวยงามแน่นอนครับ เหยียบได้จริงนะครับผม นะฮะงานแข็งแรงติดตั้งแบบมาตรฐานนะครับผมการันตีจากร้าน TJ Club ครับ กูรูด้านการติดตั้งสเกิร์ตของ Mitsubishi Xpander และ Pajero Sport เลยนะครับผมก็สามารถที่จะ สอบถามอุปกรณ์อะไหล่แต่งนะครับผมประดับยนต์ครบนะฮะผูสีนะครับผมหรือว่าอะไหล่ตัวไหนที่ขาดนะครับโทรเข้ามาได้เลยครับ 090-9546999 นะครับ ร้าน TJ ยินดีรับใช้บริการนะครับ เดี๋ยวดู นี่ฮะ การเหยียบขึ้นรถนะฮะก็เพิ่มเสริมเข้ามานะครับผมแต่ถ้าเป็นรุ่น GT นี่เหยียบสบายเลยนะครับผม โทรได้เลยนะครับผมจากร้าน TJ นะครับ ขอบคุณมากครับ